สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาชมมวยคู่ระหว่างทานากะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จากเมืองโกโยฮาม่าประเทศญี่ปุ่น เป็นนักมวยดาวรุ่งที่ชนะน็อกคนไทยมา 27 คนแล้วนะครับ มาดูว่าคนที่ 28 จะเป็นยังไงนะครับทานากะ กางเกงดำกำลังรำมวยอยู่นะครับ เป็นมวยฝีมือดีดาวรุ่งเตะหนักหมัดหนักเหมือนกันนะครับ กำลังรำมวยนะครับ มีแฟนๆชาวญี่ปุ่นก็มาชมกันนะครับ ดูนะครับ รำมวย ไม่ต่างจากคนไทยเลยนะครับ รำมวยดี เป็นมวยฝีมือดีดาวรุ่ง พุ่งแรงอยู่ตอนนี้นะครับ ได้แชมป์มา 2 รุ่นแล้วนะครับดูท่าช้างกระทืบลงนะครับวิ่งเข้ามาโอ้ ครับสร้างความสนุกสนานให้ผู้ชมได้เหมือนกันนะครับ ถ้ารำมวยเขา ทานากะนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นมวยฝีมือเนี่ย เป็นนักชกดาวรุ่งเลยนะครับ ก็มาชมนะครับกับ ชูซับนะครับ มาดูกันว่าคนที่ 28 นี่จะ รอดหรือเปล่านะครับเริ่มยกที่ 1 นะครับ โอ้ ชูซับกางเกงขาวนะครับ ดูแล้ว ฝีมือพอๆกันเลยครับ ชูซับก็เป็นฝีมวยนักมวยฝีมือดีคนหนึ่งนะครับ โอ้ลื่นนะครับเตะแล้วลื่น ทานากะลื่นโอเค มาเริ่มกันใหม่นะครับ ก็อยู่ ระวังตัวกันอยู่นะครับ ยกแรกอยู่ยกแรกอยู่ ชูซับเข้าเตะนะครับ ดูชูซับจะมีความมั่นใจอยู่นะครับ ไม่กลัวศักดิ์ศรีชาวญี่ปุ่นเลยนะครับ เตะหนักทั้งคู่นะครับมวยเตะหนักทั้งคู่นะครับ เตะ พับในนะครับทานากะเตะพับในนะครับ เหมือนชูซับจะเดินเข้าหานะครับตอนนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรกรรมการแยกมานะครับ ต่างคนต่างก็ จะเข้านะครับตอนนี้ ชูซับจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่นะครับ เดินเข้าไปนะครับเตะหนักนะครับชูซับเตะหนักมากนะครับ แต่ก็ยังไม่เสียเทือนทานากะก็ ไม่กลัวนะครับทานากะจะเอาคืนนะครับ เดินเข้าหานะครับแต่ก็เตะวืดไป มวยคล่องแคล่วว่องไวพอๆกันนะคู่นี้นะครับ แล้วก็ความเร็วไม่ต่างกันเลย เป็นมวยซ้ายกับมวยขวานะครับ ทานากะเดินเข้าหาแล้วตอนนี้นะครับ กรรมการบอกชกนะครับ ลูกนี้วืดไป ดูทานากะไม่กลัวแล้วก็ตอนนี้ครับเดินเข้าหาเตะพับใน ก็เตะแรงพอกันนะครับ โอ้ชูซับเดินเข้าไปไล่ ต่อยแล้วก็เตะซ้ำตามไปนะครับ คล่องแคล่วว่องไวมันเหมือนกันนะครับ เข้าเร็วออกเร็วทั้งคู่นะ ดูเหมือนทานากะจะไม่กลัวแล้วตอนนี้เดินเข้าหาแล้วนะครับ ดูเหมือนต่างคนต่างไม่กลัวแล้วครับตอนนี้พอจะรู้ฝีมือกันแล้วนะครับ ก็ เดินเข้ามานะครับ หมัด ของชูซับ หมดยกที่หนึ่งแล้วครับหมดยกที่หนึ่งนะครับมาดูยกที่สองต่อนะครับ ยกที่สองทานากะเดินเข้าหาใหม่นะครับ เตะพับในนะครับ ทานากะเดินเข้ามานะครับเดินเข้ามา ก็เดินเข้ามาก็โดนชูซับเตะสกัดไว้นะครับ ดู โอ้โหลงไปแล้วนะครับโดนยังไงเนี่ยครับ ล่วงลงไปเลยดูเหมือนจะ โอ้โห ลายที่28ไม่รอดจริงๆนะครับ ชูซับโดนหมัดลงไปไม่ฟื้นเลยนะครับสองหมัดนะครับ โดนเข้าหน้าเต็มๆเป็นว่าทานากะชนะน็อกได้อีกคนหนึ่งแล้วนะครับ เป็นชัยชนะที่แบบ ใสสะอาดเลยนะครับ ทานากะเป็นฝ่ายชนะไปในยกที่สองนะครับ ในยกที่สอง มีมวยดาวรุ่งฝีมือดีของชาวญี่ปุ่นนะครับ หมัดหนักเตะหนักนะครับออกมาขอโทษนะครับก็มาขอโทษ มา ดูชูซับด้วยนะครับ ทานากะจากเมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ชนะครั้งนี้ก็จะได้เข็มขัด เส้นที่3ของเขานะครับมาดูนะครับว่าโดนยังไงมาดู ภาพช้าอีกครั้งนะครับ ปึ้งเข้าไปครั้งแรกโอ้โหลูกสะเทือนครั้งสองลงเลยนะ สองหมัดซ้อนๆเลยนะครับหนึ่ง หงายลงไปเลยไม่ต้องได้นับเลยนะครับดูอีกครั้งนะครับหมัดแรกโดนหมัดสองก็โดนอย่างครับลงเลยนะครับ ดูภาพช้านะครับโอ้เข้าเต็มหน้าเลยนะครับเข้าเต็ม ครึ่งปากครึ่งจมูกเลยหล่นลงไปเลยนะครับ ชนะนะครับทานากะชนะน็อกในยกที่2นะครับ ในชัยชนะครั้งนี้ก็ได้แชมป์ราชดำเนิน เส้นที่3เลยนะครับ มาแบบไม่กลัวศักดิ์ศรี นักชกไทยเลยนะครับ เป็นมวยดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นฝีมือดีจริงๆนะครับ ได้แชมป์เส้นที่3ของเขาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นมวยที่แบบฝีมือดี